เคยโอนเงินไปสั่งของที่เมืองจีน แต่โอนเงินแล้วโดนโกงหายไปเลยทั้งเงินทั้งคน เพราะฉะนั้นใครที่กำลังดูคลิปนี้แล้วกำลังจะค้าขายกับต่างชาติ อยากส่งออกไปอาเซียนค้าขายในอาเซียน หรือว่าค้าขายกับเมืองจีน หรือประเทศไหนก็ตาม สิ่งสำคัญเราต้องการให้ธุรกิจเรา run แล้วก็โตต่อได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินสำคัญมากๆ รวมไปถึงการชำระเงินแบบข้ามพรมแดน ที่มีการจัดการหลากหลายสกุลเงิน ในการค้าระดับนานาชาติ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย ข้อผิดพลาดบ่อยๆ เลยที่เห็นกันเนี่ยก็คือเช่นนะคะ 1. อยากให้ธุรกิจโต แต่กลัวการปรับตัวเข้ากับระบบ solution การชำระเงินข้ามพรมแดน 2. เลือกเชื่อใจคนที่ไม่รู้จักแล้วก็เสียเงินไปง่าย ๆ แบบตามตัวไม่เจอ หลายคนเลือกที่จะไว้ใจในตัวบุคคลมากกว่าไว้ใจในตัวของบริษัท เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือ ให้เราหา solution การชำระเงินข้ามพรมแดนด้วยเงื่อนไขนี้ค่ะ 1. เชื่อถือได้ เชื่อถือได้นี่สำคัญมาก 2. ค่าธรรมเนียมถูก เมื่อค่าธรรมเนียมถูกกำไรเราก็เพิ่มขึ้น 3. ค่าอัตราแลกเปลี่ยนต่ำโค้ชเจอมาเจ้าหนึ่งค่ะ ชื่อว่า WorldFirst ระบบ solution การชำระเงินข้ามพรมแดนที่น่าเชื่อถือมากๆเจ้าหนึ่ง คือเขาอะเปิดมา 20 ปีละ เขาเป็นบริษัทในเครือของ Ant International ที่เป็นเจ้าของ Alipay ด้วย เพราะฉะนั้นจุดเด่นๆเลยที่ WorldFirst เจ๋งมากๆ ก็คือค่าอัตราแลกเปลี่ยนต่ำจ่ายเงินไว น่าเชื่อถือมากๆ เราเนี่ยจะได้เอาสมองไปพัฒนาการทำธุรกิจ แล้วก็ไม่ต้องมากังวลว่าจะได้เงินไหมจะโกงหรือเปล่า เอาพลังไปทำอย่างอื่นดีกว่าเยอะ เพราะการปั้นธุรกิจมาถึงวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหม เรื่องเงินเราต้องโอนกับแพลตฟอร์มที่เราไว้วางใจได้ และตอนนี้เนี่ย WorldFirst เขาเป็นพันธมิตรด้านการชำระเงินอย่างเป็นทางการให้กับ ยูฟ่า ยูโร 2024 ด้วยค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสมัครตอนนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับตั๋วดูบอลยูฟ่าเพื่อไปดูบอลการแข่งขันยูฟ่าที่ประเทศเยอรมนีด้วย ไหนๆก็จะสมัครอยู่แล้ว ถ้าสมัครแล้วแล้วได้ตั๋วดูบอลยูฟ่าด้วย ก็คงจะดีถูกไหม แต่ว่าถ้าไม่ได้การใช้ WorldFirst ก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับคนที่ค้าขายกับต่างประเทศอยู่ดี เพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วโค้ชใหม่เลือกใช้ WorldFirst ค่ะ อยากจะให้เจ้าของธุรกิจทุกคนเอาพลังไปลงมือทำสร้างธุรกิจไปปั้นธุรกิจให้เติบโตต่อ อย่าเอาพลังงานมาเสียเวลาว่าจะโดนโกงไหมหรือโดนโกงแล้วจะต้องทำยังไง หรือกังวลกับยอดเงินที่เราโอนไป วันนี้ใครอยากโหลด WorldFirst นะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่ www.worldfirst.com โดยใช้โค้ดนี้เลยค่ะ โค้ดก็คือตัวใหญ่หมดเลยเนาะ MAI-EURO 2024 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แคปชั่นด้านล่าง เพราะธุรกิจก็ต้องขยาย และตัวโค้ชเองก็จะไปกวางโจวแฟร์เดือนตุลานี้ โค้ชเลือก WorldFirst เป็นแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้ ในการชำระเงินข้ามพรมแดนให้กับซัพพลายเออร์ที่จีนค่ะ